หลักการดำรงชีพเพื่อประโยชน์สุขในวันนี้ พยัคฆปัชชะ ธรรมสี่ประการเหล่านี้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่กุลบุตรในทิฏฐธรรม สี่ประการอย่างไรเล่า สี่ประการคือ 1. อุฏฐานสัมปทา คือความขยันในอาชีพ 2. อารักขสัมปทาคือการรักษาทรัพย์ 3. กัลยาณมิตตตาคือความมีมิตรดี 4. สมชีวิตาคือการเลี้ยงชีวิตอย่างสมดุลพอเพียงแก่ฐานะ ความขยันในอาชีพ พยัคฆปัชชะ อุฏฐานสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้สำเร็จการเป็นอยู่ด้วยการลุกขึ้นกระทำการงาน คือด้วยกสิกรรมหรือวานิชกรรม โครักขกรรม อาชีพผู้ถืออาวุธ อาชีพราชบุรุษ หรือด้วยศิลปะอย่างใดอย่างหนึ่ง ในอาชีพนั้นๆเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญไม่เกียจคร้าน ประกอบด้วยการสอดส่องในอุบายนั้นๆสามารถกระทำสามารถจัดให้กระทำพยัคฆปัชชะนี้เรียกว่าอุฏฐานสัมปทา การรักษาทรัพย์ พยัคฆปัชชะ อารักขสัมปทาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้ โภคะอันกุลบุตรหาได้มาด้วยความเพียรเป็นเครื่องลุกขึ้น รวบรวมมาด้วยกำลังแขน มีตัวชุ่มด้วยเหงื่อ เป็นโภคทรัพย์ประกอบด้วยธรรมได้มาโดยธรรม เขารักษาคุ้มครองอย่างเต็มที่ด้วยหวังว่า อย่างไรเสียพระราชาจะไม่ริบทรัพย์ของเราไป โจรจะไม่ปล้นเอาไป ไฟจะไม่ไหม้ น้ำจะไม่พัดพาไป ทายาทอันไม่รักใคร่เราจะไม่ยื้อแย่งเอาไปดังนี้ พยัคฆปัชชะนี้เรียกว่าอารักขสัมปทา ความมีมิตรดี พยัคฆปัชชะ กัลยาณมิตตตาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้อยู่อาศัยในบ้านหรือนิคมใด ถ้ามีบุคคลใดๆในบ้านหรือนิคมนั้นเป็นคหบดีหรือบุตรคหบดีก็ดี เป็นคนหนุ่มที่เจริญด้วยศีล หรือเป็นคนแก่ที่เจริญด้วยศีลก็ดี ล้วนแต่ถึงพร้อมด้วยศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล ถึงพร้อมด้วยจาคะ ถึงพร้อมด้วยปัญญาอยู่แล้วไซ กุลบุตรนั้นก็ดำรงตนร่วม พูดจาร่วม สากัจฉาร่วมกับชนเหล่านั้น เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยศรัทธาโดยอนุรูป แก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยศีลโดยอนุรูป แก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศีล เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยจาคะโดยอนุรูป แก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยจาคะ เขาติดตามศึกษาความถึงพร้อมด้วยปัญญาโดยอนุรูป แก่บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาอยู่ในที่นั้นๆ พยัคฆปัชชะ นี้เรียกว่ากัลยาณมิตตตา การเลี้ยงชีวิตอย่างสมดุลพอเพียงแก่ฐานะ พยัคฆปัชชะ สมชีวิตาเป็นอย่างไรเล่า พยัคฆปัชชะ กุลบุตรในกรณีนี้รู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์แล้ว ดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจักท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนคนถือตาชั่งหรือลูกมือของเขา ยกตาชั่งขึ้นแล้วก็รู้ว่า ยังขาดอยู่เท่านี้ หรือเกินไปแล้วเท่านี้ ดังนี้ฉันใด กุลบุตรนี้ก็ฉันนั้น เขารู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจักท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พยัคฆปัชชะ ถ้ากุลบุตรนี้เป็นผู้มีรายได้น้อย แต่สำเร็จการเป็นผู้อยู่อย่างฟุ่มเฟือยแล้วไซ ก็จะมีผู้กล่าวว่า กุลบุตรนี้ใช้จ่ายโภคทรัพย์อย่างสุรุ่ยสุร่าย เหมือนคนกินผลมะเดื่อฉันใดก็ฉันนั้น พยัคฆปัชชะ แต่ถ้ากุลบุตรเป็นผู้มีรายได้มหาศาล แต่สำเร็จการเป็นอยู่อย่างแร้นแค้นแล้วไซ ก็จะมีผู้กล่าวว่า กุลบุตรนี้จักตายอดตายอยากอย่างคนอนาถา พยัคฆปัชชะ เมื่อใดกุลบุตรนี้รู้จักความได้มาแห่งโภคทรัพย์ รู้จักความสิ้นไปแห่งโภคทรัพย์ แล้วดำรงชีวิตอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยนัก ไม่ฝืดเคืองนัก โดยมีหลักว่า รายได้ของเราจักท่วมรายจ่าย และรายจ่ายของเราจักไม่ท่วมรายรับ ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ พยัคฆปัชชะ นี้เราเรียกว่า สมชีวิตา พยัคฆปัชชะ ธรรมสี่ประการเหล่านี้แล เป็นธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขของกุลบุตรในทิฏฐธรรม